รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Amarin Tiwi.
รายการโฮปประกายแสงแห่งความหวัง โดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ และนี่คือรายการโฮปประกายแสงแห่งความหวังโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล ผมบินบรรลือฤทธิ์ครับ
ผมเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์ครับผมคุณผู้ชมครับเราดั้นด้นมาถึงอำเภอด่านช้างนะครับจังหวัดสุพรรณบุรีเลยนะครับเพื่อนะครับมาช่วยเหลือครอบครัวหนึ่งนะครับซึ่งเราลงพื้นที่หลายๆพื้นที่เนี่ยเราจะพบกับครอบครัวที่ยากจนก็ต้องออกจากโรงเรียนมาช่วยพ่อแม่ทำงานหรือมาหาอาชีพทำใช่ไหมครับครอบครัวนี้ก็เช่นกันครับมีลูก2คนนะครับครอบครัวลำบากมากเราจึงเดินทางมาให้กำลังใจกับครอบครัวนี้กันครับ
คุณผู้ชมครับกำลังใจเป็นสิ่งที่สำคัญหากคุณผู้ชมไม่ทราบว่าจะเริ่มต้นอย่างไรนั้นส่งผ่านแรงใจกับพวกเขาไปพร้อมกับเราครับ
ครับผม
ชีวิตของสองพี่น้อง น้ำค้างและสิงหา เป็นเด็กรักดีที่น่าสงสาร ครอบครัวยากจนมาก แต่ก็ขยันขันแข็งทั้งเรื่องการเรียนและช่วยงานบ้าน
ครอบครัวผมมีกันอยู่แค่3พ่อลูกเพราะผมเลิกกับภรรยามา ตั้งแต่ปี54แล้วครับตั้งแต่2คนนี่2ขวบ3ขวบไปตัดอ้อยผมก็ต้องเอาไปอยู่ในไร่ด้วยบางทีไปโรงเรียนก็อาทิตย์หนึ่งไป5วันก็บางทีก็ไปได้3วันรถเครื่องมาส่งก็ต้องรีบย้อนกลับมาไปทำงานต่อ
คุณบุญเหลือเป็นคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยว ที่พยายามประคองครอบครัวมาด้วยความยากลำบาก แต่ระยะหลังเจ็บป่วยบ่อยจากอาการของวัณโรค ไม่ค่อยได้ทำงานทำให้ครอบครัวอัตคัดและอาจจะไม่สามารถส่งลูกเรียนต่อได้อีกในอนาคต
พฤติกรรมเขาก็โอเคอยู่นะคะเพราะคือมาถึงโรงเรียนก็ทำความสะอาดช่วยเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีหน้าที่ที่รับผิดชอบเขาก็ทำรับผิดชอบของเขาอะค่ะอยู่ในห้องก็ตั้งใจฟังทำการบ้านส่งอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็อยากให้เขาได้เรียนให้สูงที่สุดเพราะว่าดูจากฐานะครอบครัวแล้วเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยวเนี่ยค่อนข้างจะลำบากอย่างน้อยถ้าเรียนสูงเนี่ยเขาประกอบอาชีพเขาก็จะมีเงินมาดูแลพ่อเขาทั้งสองคนเนี่ยแหละค่ะ
โอ้โหไอ้คำว่ากุ้มใจนี่มันก็กุ้มใจอยู่แล้วครับที่ใจที่อยากได้ก็คือบ้านนี่แหละครับที่อยากจะมีให้ลูก ก่อนที่ผมจะเป็นไรขึ้นมา ไอ้ตอนฝนตกผมก็อดอิจฉาบ้านคนอื่นเขาไม่ได้ครับ ทุเรศลูกด้วยลูกผมก็มีอย่างเดียวคือไม่ไปเที่ยวไหนตอนไหนเวลาไปเรียนก็ไปเรียนแล้วก็งานบ้านก็มีช่วยมั่งลูกสองคนนี้ผมรักเท่ากันไม่มีการว่ารักคนไหนมากกว่ากัน ผมว่าถึงกับตายแทนได้เลยสำหรับลูกของผมนะครับ
อนาคตของครอบครัวคุณบุญเหลือและลูกทั้งสองคนจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะเดินทางไปช่วยเหลือและให้กำลังใจพวกเขากันครับ ช่วงที่แล้วเราได้ทราบเรื่องราวของครอบครัวคุณบุญเหลือคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวที่ต้องดูแลลูกสองคนด้วยสภาพฐานะที่ยากจนมากและอนาคตของลูกทั้งสองคนที่อยู่ในช่วงวัยเรียนอาจจะต้องออกจากโรงเรียน เมื่อรายการโฮปประกายแสงแห่งความหวังทราบเรื่องราวจึงเดินทางมาที่อำเภอด่านช้างเพื่อมาช่วยเหลือครอบครัวนี้กันครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้โหอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมัตาเลย
สวัสดีคร บ โอ้นี่คือที่ ห้องนอนของพวกเราเลยเหรอ
ครับผม
อยู่กันแบบนี้
ครับนี่ดีเดี๋ยวเก่าเยอะแยะ
ดีกว่าเก่าอีกเหรอ
ครับ
แล้วฝนตกนี่ทำไง
หลบมุมนู้นบ้างมุมนี้บ้าง
ตรงไหนที่ฝนไม่รั่วเราก็นั่งตรงนั้น
ครับ ครับ
อ่ะเดี๋ยวนั่งคุยกันเป็นกิจจลักษณะเลยมา
ไปตามไปลูกไป
แล้วเป็นไงบ้างครับตอนนี้
ก็ลำบาก
คุณบุญเหลือทำอะไร
ก็รับจ้างทั่วไปนี่ครับ
ทั่วไป
พอเช้าไปส่งก็รีบกลับมาทำงานพอบ่ายส่งก็รีบกลับ
ก็มารับ
เงินที่ได้มาทุกวันนี้ เป็นไงฮะค่าใช้จ่ายกับรายรับรายจ่าย
พอๆกันครับอย่างได้มาวันนี้ก็ได้ใช้วันนี้ ถ้าพรุ่งนี้หยุดก็ได้ใช้พรุ่งนี้วันหมดครับ
หมดก็ต้องหาดิ้นรนหาเงินเพื่อจะให้ลูกไปเรียนหนังสือ
ครับผม
หนูรู้สึกไหมว่าหนูมีความยากลำบาก
ก็ บางครั้งก็รู้สึกว่าทำไมเราไม่มีเหมือนคนอื่น เกิดมาทำไมเราต้องจนอย่างนี้ค่ะ
มีนะบางครั้งบางวันไม่มีเงินไปให้เงินให้ลูกไปโรงเรียนเลยมีไหม
มีครับ ส่วนมาก
เป็นส่วนมากเลยแล้วทำไงบอกลูกว่าไง
ก็บอกตรงๆครับ ว่าวันนี้ไม่มี
แล้วลูกอ่ะวันนั้นไม่มีเงินไปโรงเรียนแล้วทำไงไปไหม
ไปค่ะ
เราไปกินอะไรที่โรงเรียน
ก็ไม่ได้กินค่ะค่ะมีข้าว
ก็มีไอ้ข้าวมัน
ข้าววันที่โรงเรียนฟรีแต่ขนมนี่แล้วก็ไม่ต้องไปอะไรเลยก็นั่งเฉยๆไป
ค่ะ
แล้วถ้าอนาคตต่อไปหนูจบม.6 เนี่ย อนาคตหนูอยากจะเป็นอะไร
อยากเรียนต่อค่ะ
ถ้าเกิดพ่อไม่มีเงินแล้วทำไง
ก็ น่าจะหางานทำ หนูอยากมีอนาคตที่ดีค่ะ อยาก ไม่รู้เหมือนกัน
แบ่งเบาภาระพ่อไม่ให้พ่อเหนื่อย
ค่ะ ค่ะ
พ่อครับแล้วตอนนี้เราคิดว่าเราจะสามารถส่งเสียให้ลูกได้ถึงขั้นไหนตามที่พ่อคิดว่า น่าจะได้อะ
ก็สูงสุดได้จะม.3 นี่แหละแล้วผมก็อายุมากแล้วกลัวจะ ทำทรงไม่ไหว
อ๋อที่ว่าเป็นอะไรนะ
วัณโรคมา
เป็นวัณโรค
แล้ววันหนึ่งพ่อเกิดป่วยขึ้นมาพ่อทำอะไรไม่ได้เราจะทำยังไง
ก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ ก็ต้องออกมาดูแลพ่อก่อน ต้องเรียนก็หยุด
แล้วบอลนะลูกรักพ่อไหม รักครับ น้ำค้างเหรอลูก
รักมากค่ะ
ชีวิตผมไม่เคยห่าง
ไม่ห่างคือไม่เคยห่างกันอย่างน้อยก็อยู่ในสายตากัน
ครับผม
ดูแลกันไป
ห่างก็คือไปเรียน
เท่านั้นเองที่อยู่โรงเรียนใช่ไหม
ครับผม
แต่ไม่เป็นไรอนาคตข้างหน้าผมไม่การันตีหรอกว่าลูกจะต้องมาเรียนต่อหรืออะไรแต่เมื่อพ่อพูดอย่างนี้แล้วผมเชื่อว่าลูกทั้งสองคนเนี่ยมีความกตัญญู นะ สุดท้ายแล้วผมก็เชื่อว่าเขาดูแลพ่ออย่างดี ผม ดูจากหน้าตาทั้งบอลทั้งน้ำค้างเนี่ย เอาละครับคุณผู้ชมครับวันนี้รายการโฮปประกายแสงแห่งความหวังโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับจะมอบเงินให้ 10,000 บาทครับไว้เป็นกำลังใจในการต่อสู้ชีวิตต่อไปครับ
พร้อมด้วยถุงยังชีพ1ถุงนะครับเอาไว้ให้บรรเทาความเดือดร้อนเบื้องต้นให้กับครอบครัวนะครับ
บางครอบครัวเนี่ยก็มีทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมเพื่อที่จะส่งเสียให้ลูกได้เรียนแต่บางครอบครัวบอกว่า ไม่อยากเรียนไม่อะไรคือ
เด็กไม่รักดี
ไม่รักดีแต่ครอบครัวนี้ โอ้โหเป็นอะไรที่เด็กสองคนนี้อยากจะเรียน
อยากเรียน
เพื่อจะให้ไม่ให้พ่อเหนื่อย
ก็ถือว่าเขาเป็นบุญของเขานะครับที่มีลูกดีนะครับแล้วก็มีจิตสำนึกที่ดีที่ใฝ่เรียนนะการศึกษากลับมาเนี่ยเขาจะทำอะไรก็ได้ทำด้วยตัวเองยืนด้วยลำแข้งของตัวเองได้จากการศึกษาของเขา
ครับ คุณผู้ชมครับ กว่า 10 ปีนะครับในการเดินทางของเราสองคนกับรายการโฮปประกายแสงแห่งความหวังโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล ผมขอขอบคุณมากครับที่เป็นกำลังใจและติดตามเรามาตลอดครับ
เราสองคนนะครับสัญญาว่าจะมุ่งมั่นเดินหน้าทำความดีเพื่อสังคมแบบนี้ตลอดไปครับวันนี้เราสองคนขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ต้องขอขอบคุณเรื่องราวการสู้ชีวิตของคุณบุญเหลือ อินตา และครอบครัวที่ไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตา แม้ว่าจะยากลำบากเพียงใดก็ตาม รายการโฮปประกายแสงแห่งความหวัง โดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
Amarin Tiwi.